สวัสดีครับผมก็ เจอกันเหมือนเดิมครับ ออกหมายนะครับ วันนี้ หาปลาเหมือนเดิมนะครับ หว่านแหก่อน ก็เมื่อวาน เราก็ลงขายไปยังไม่ได้กู้เลย ยังไม่ได้ไปดูเลยนะขาย
ผมว่าเต็มแล้วนะเนี่ย
น่าจะเต็มอ่ะนะครับ
นายพรานใช่ไหม
ก็ เราหว่านแหก่อนแถวนี้ก่อนนะครับ
เผื่อมีไซส์นะ
แถวนี้ ผมมีไซส์นะครับ แต่เดี๋ยวจะขายเราก็
เดี๋ยวจะไปกู้อยู่
เดี๋ยวไปกู้ทีหลังนะครับ น่าจะมีแต้มอยู่นะ
บรรยากาศ
สิทธิ์ลุ้นครับ
โหร้อนมากตอนนี้นี่ประมา
โอ้ยปลาขึ้นแล้ว
ณไม่กี่โมงแล้วเนี่ย
น่าจะนี่ก็9 โมงอ่ะ นะ
นะ
ครับ ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ อีสานใต้นัมเบอร์วัน Channel นะครับ กับ พรานดำสายลุยครับ ฝากได้2ช่องทางนะครับ
ลุยตลอด
ลุยตลอดสายนี้
<laughs>
ไปครับ
เดี๋ยวไปเจอกันเลย ไปยัง เอาตรงนี้เลยนะตรงนี้นะ
เอา
เดี๋ยวผมโยนมาก่อนเดี๋ยวมาถึง เอ้า แห่แรกครับโอ้โหแห่แรก
หัว แหม
เหมือนเดิมครับ
เหมือนเดิมครับไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง
ไม่มีอะไร
<laughs> ไม่แตกเหมือนเดิม
โย ไม่ได้เนี่ย
อาทิตย์ที่แล้วก็ไม่แตกอาทิตย์นี้ก็ไม่แตก
แล้วเอามาพันใหม่ดูเนี่ยข้างหน้าเนี่ย
มันไม่ได้แล้วแหละมันหมุนหมุนหมุนแล้ว
ไม่ต้องพันต้องปลดหน่อย
ไม่มีติงเลยเงียบ
ไม่มีติงไม่มีตังเลยเหรอ ตัวใหญ่ไง นู่นปลาขึ้นนะ โอ้ตีนก็เปิดด้วยเฮ้ยมีตัวนะพาน มีตัวหนึ่ง โอ
โอ้
้
ย
ไม่ธรรมดาเนี่ย
ไม่ธรรมดานะหวานแหไม่แตกกันเนี่ย
นี่ครับหว่านแหไม่แตกหว่านแหไม่แตกก็โดนได้นะครับเนี่ย ไปครับผม ครับผม มาลุ้นแห ที่สองกันเลย แดดเปรี้ยงครับวันนี้ไม่เป็นไรครับ แดดเนี่ยเราชอบ สาบเลยครับนะพาน มาเริ่มแตกแล้วครับ หลังจากที่โดนคอมเมนต์ไปหลายคอมเมนต์นะครับก็เริ่มแตกแล้ว
หวานไม่แตก
เขาน่าจะลงตรงนี้หรือมั้งเมื่อเช้านะเห็นไหม
คืนอ่ะ
ลงเมื่อคืน กู้แต่เช้าเลย
เงียบ
แหมเมื่อกี้ก็เงียบๆอย่างงี้โอ้ลูกปลาเยอะเนี่ย
ลูกปลาเยอะมากเลยเนี่ย
ดูครับกระโดดดู ลูกปลาอะไรวะ มีไหม
เอามีตัวหนึ่งครับมีตัวหนึ่ง
เอามีตัวหนึ่งอีก
ปลาตัวเอาวะ
ยังมีพอยังมีไซส์อยู่นะครับนี่ไซส์สวยๆเลยเอ้ย2ตัวนะครับนายพราน
จริงเหรอไอ้สาม
เอ้ย 3ครับโอ้โอ้ 4ครับโอ้โหไม่ธรรมดานะครับผม
โอ้ เออยังเป็นตัวเดียว โอ
นึกว่ามีตัวเดียวสุดย้อดเลยครับผมโอ้ไปครับ
ย เจอปลาหลอกอีกแล้ว
ไปครับ
เอาไหนนี่เหรอ
นี่แหละนี่แหละจะแบบว่าเต็มกราฟอะเอาเต็มกราฟเลย โอ้โหสุดยอดครับช่วงนี้
ช่วงนี้ฮอตฮอตฮอต
ฮอตครับผม ดีครับเมื่อกี้ แตกสวยเลยนะครับจังหวะเมื่อกี้ มาลุ้นกันว่า จะมี ตัวมีไซส์หรือเปล่า คือวันนี้เราอยากกินส้มตำนะครับ กับปลาเผากันเลยพากันออกมาออกหมายนะ
ไม้ครับ
พอดีอาทิตย์หน้าได้พาเราก็จะกลับภูมิลำเนาครับไม่อยู่นะครับ
เงียบ หวานแหแตกไม่ใช่ว่าจะโดนนะครับ
เงียบ
ไม่โดน
ไม่โดนครับผมไม้มาติดตอนขาขึ้นนะครับขาไปไม่ค่อยมีนะครับ
ไม่โดนครับขาวสะอาดครับ
ตรงไหนครับในบ้าน
ไม่หมานะครับวันนี้ เงียบๆอันไหน
นี่
กลุ่มนี้เหรอ
พุ่มนี่แหละ แบบเลยพุ่มไปหน่อยได้ไหม
ได้
มาครับ
อันนี้นะ
นี่แหละ ลุยครับ โอ้ ช่วงนี้แตกดีครับวันนี้อาทิตย์นี้ ถึงขั้นลงครับ อากาศมันร้อนนะไม่ใช่อะไรครับ เมื่อวานนี้ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับ
ฝนจะตก
วันนี้แบบโหจ้าเลย สงสัยเอาใจคนซักผ้า <laughs> มีไหม
เงียบ
บ่อนี้เราก็ หมายนี้เราก็มีกุ้งกุลานะ
กุลา
เราเคยได้มาแล้วนะครับตัวไซส์ โอ้โหเงียบเลยนะครับ เงียบครับ
เงียบ
เอ้ยมีตัวหนึ่ง
ไหน
นั่นไง มีครับมีตัวหนึ่ง
ไม่ดิ้นเลยอ่ะ
มันตายหรือเปล่า ไหนครับ โชว์ตัวหน่อยแล้ว
ปลาหมอคางดำอยู่ ตายเปล่า
นี่ครับผม เหมือนตายว่ะ ไม่ตายครับ โอเคครับ ครับ โตลมหน่อย จังหวะโตลมนี่ ดีเลยครับเมื่อกี้ ถ้าไม่โตลมอาจจะไม่แตก พอดีลมช่วยนะครับแตกดีเลยนะครับจังหวะนี้ ลุ้นว่าจะมีกุ้งลายเสือไหม สงสัยกุ้งลายเสือจะรอ FC เรามานะครับ
ใช่ FC มาคือยังไงก็ได้ เงียบ
เฮ้ยมี เอาไปแล้วเอ้ยมีอยู่มี
โอ้ สองตัวครับสองตัวครับ
ปลาไหลป่ะเนี่ย ไหนครับเฮ้ยตะเพียนน่ะ
สองแต้มครับ
โอ้ตะเพียนนะผม ตะเพียนนะครับ ตะเพียนนี่ได้สัก5ตัวนะครับลาบโอเคครับ
ลาบเลย
ไปครับเพื่อนๆนะ ลุยกันต่อ
เนี่ยหวานไม่เผ็ดแตกเนี่ย
วันไม่เคยแจกรอบนี้อาจจะแจกได้ โอ้ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดา ข้างหลังอะไรใส่ตะข่ายโซนนี้บ้างนะ โซนนี้มานี่ไง
ตัวนี้เข้านี่มานี่มานี่ใช่ไหม
ใช่ เรามี วัดรองอีกเยอะอุ้ยลูกมัน
ปลา
ใส่มันมีแม่มันนะเนี่ย มันพ่นออกอีกแล้วเนี่ย คางดำครับผม คางดำเยอะนะครับโซนนี้น้ำก่อยนะ
มีคางน้ำมันล้วนปลานิลหายาก
เดี๋ยวมาดูนะเงียบเลยครับผม
เงียบ
ไม้นั่นน่ะนายพาน ผู้เงียบนะครับแห เงียบเลยครับผมไป ลุยครับผม นี่แหละนู่นเลย จัดเต็ม
หวานยาก
ปลาเงียบเลยนะอาทิตย์นี้
เงียบ
เงียบครับผมอาทิตย์นี้
อุ้ยดึงดึงดึง
เอาดึงครับดึงดึง
ดึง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  นู่นนู่นนู่นนั่น
โอ้โหโอ้โหใส่ใหญ่เปล่า
เออ
ฝั่งนี้
สองฝั่งด้วย
เอาดีๆนะ
โอ้โหไอ้เนี่ย
หูปลดแดงเปล่าเนี่ยนายพาน โอ้ครับดึงครับ หมดแดงด้วยนะเนี่ย เอาให้มันเข้าเผาก่อน
อยู่เปล่าวะเนี่ย
โอ้เบ็ดนั่นน่ะ
เบ็ดดิ อยู่
อยู่ โอ้
อุ้ย
เห็นนี้ครับ ไปครับขึ้นเลยครับนายพรานโอ้เห็นนี้
อุ้ย
โอ้โห ใจเย็นครับใจเย็นโอ้ ว้าว
กี่ตัวนับด้วย
นี่ครับไหนครับโชว์ผลงานนะครับนายพราน
โอ้
โอ้เห็นนี้โอ้มันอยู่เป็นฝูงเลยครับ
ฝูงเลยอะ
โอ้
โอ้โหเจอฝูงนี้ครับโอ้โห
เจอฝูงนี้คุ้มเลยนะ
คุ้มเลยเนี่ย
เปิดไหนครับนายพราน
ใส่เนี่ยโอ้โห
โอ้โห ไม่ใช่เล่นๆนะครับ
คุ้มเลยอะ
ลุยครับผม มาลุยกันต่อนะครับเมื่อกี้เราโอ้โห ตะข่ายเราก็นิ่งๆครับผม โอ้ยเร็วๆครับเร็วต้องทำเวลานะครับ ครับ นะครับ ทานเราต้องทำเวลาช่วงนี้ พอดีเราเจอฝูงเมื่อกี้เราก็รู้สึกว่ามันตื่นเต้นนะ
คุ้มค่าเลยครับ
ตะข่ายเราไม่จมเลยนะนายพราน
ไม่จม ไม่จมก็ไม่แปลว่าจะ ไม่ติดนะครับ
มาครับ มาลุ้นเหนี้กัน อู้หมดแดงอีกแล้วเหรอ ดึงไหม
นี่ครับ
เงียบครับ เงียบ แต่เมื่อกี้มันเป็นฝูงแบบดึงแบบ เมื่อกี้มันพ่นลูกมันเอ้ยมี อยู่ครับตัวหนึ่งนะ
ตัวหนึ่งครับ
ตัวหนึ่งก็เอานะครับ
เอา
ไปครับผม เดี๋ยวให้นายพรานโชว์ให้ดูครับผม ไซส์ใหญ่หรือเปล่า
ครับ
โอ้ไซส์สวยนะ
สวยๆครับ
นี่ครับผม
ผมมีแต้มครับผมมีแต้ม
โอเคครับ เอาละครับผม มา ตามคำขออีกเหมือนเดิมนะครับหมายลับๆอย่างนี้เราชอบนะ อุ้ยไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ไปแล้ว
โอ้
โอ้ โหเมื่อกี้มันอยู่ฝั่งนู้นเต็มเลยนะ
ย นี่เต็มเลยอ่ะ
เอาไม่หวานไปนู่นนะ ไม่หวานมาเนี่ย
โอ้นี่ก็มีเมื่อกี้
เหรอ
หวานไม่แตกโอ
เนี่ยเห็นไหมผมบ้อกแล้วว่าตะข่ายเนี่ยให้วนใส่โซนอย่างนี้นะ ดึงไหม ออกทางนู้นเลยพัด อะไรวะ
นก
ภาษา
โอ้หาไม่แตกนี่นะ
เฮ้ยโดนอยู่
โอ้เสียดายมากเลยหวานไม่แตกอ่ะ
สองตัวครับผม
โอ้ย
มันไม่แตกครับถ้าแตกเมื่อกี้นี่น่าจะ
น่าจะ
เป็นเหมือนเมื่อกี้นะ
เป็นฝูงอ่ะ
เป็นฝูงมันอยู่เป็นฝูงเลยครับผมโอเคครับโอเคครับ ไปครับเพื่อนๆนี่แล้วก็
ครับ แต่สุดท้ายครับ
ร้อนมากนะครับนี่
ร้อน
อากาศร้อนเกิน ขอเวลาไปกินน้ำเย็นๆสักหน่อยนะ
ไปไหนลงไหนอันนี้ไม่น่าจะมีมั้ง
ชื่น นี่ไม่มีเราก็นู่นเลย
ตื่น
ซ้ายเนี่ย ตรงนี้เราหวานไปแล้ว ครับผม มา วันนี้จะได้ลาบได้ก้อยหรือเปล่ามาลุ้นเห็นนี่แหละ ไป สั่งมาอย่างดีครับ โอ้ พาเพื่อนๆมาแวะ ชิมก่อนเอา
ไอ้ปะ
พุทราพุทราอร่อยไหมครับ
หวาน
หวานอ่ะ ตกลงเป็นอ้อยหรือพุทรา
เม็ด
เสียวฟัน ครับเอาครับลุยครับ หมดแดงนั่นน่ะ ท้ายครับผม ท้ายต้องจัดหน่อย นี่ครับผมมีพุทราด้วยนะเนี่ย ดูเห็นไหม
นะครับ ถ่ายแล้วครับ ก็ กลับบ้านดีกว่า
เหมือนหิว <laughs> หิวน้ำ
ดูน้ำด้วย เหนื่อย
นี่ครับผม ต้นมัน พอมีผลให้กินอยู่นะเนี่ย เดี๋ยวหาก่อนนะครับ พุทรา มีดินไหม
ไม่มีอ่ะ มีตู้อยู่
ฮะ
มีอยู่สุดท้าย จบได้สวยครับสุดท้าย
จบได้สวยครับนายพรานบอกว่ามีครับผม ไงครับผม ดินอีกแล้ว
ก็สวยครับ
นี่ครับผม
แล้วก็ใส่ไม่ใหญ่ก็พอได้ครับ
ใส่ไม่ใหญ่ก็พอได้
ไปครับ
ไปเจอกันที่บ้าน
เจอกันที่บ้านครับผม
วันนี้
โอ้ยหอบครับ
ผลงานเป็นไงบ้างครับ
วันนี้ก็ พอใจอยู่ครับพอได้อยู่
พอใจอยู่
พอมีแต้มพอมีไซส์อยู่
ถือเป็น ผลประทับใจใช่ไหมผลงาน
ประทับใจอยู่ครับ
น่าประทับใจ
ครับผม
พอได้ใช่ไหม
พอได้อยู่ครับ เราจะเอามาเยอะเอาแค่พอกินนะครับ ครับ กินถ้าเอามาเยอะก็กินไม่ทันอยู่เหมือนเดิม ครับก็เอาพอกินก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ อีสานใต้นัมเบอร์วัน นะครับกับ พรานดำสายลุยครับ รับชมได้ทั้งสองช่องทางนะครับ
ใช่ไหม ก็จะเจอ
เจอพวกเราสองคนนะครับ
แต่ผมไม่ค่อยได้จะออกหรอก
ครับส่วนตากล้องนานๆต่อกล้องทีครับ
โอเคครับ
ครับไปครับ ครับ ก็ผลงานวันนี้ก็ พอมีตัวครับ นี่ครับ ปลานิล นะครับก็ ปลาหมอคางดำครับ
โถเริ่มแล้วนะ
ไซส์สวยนะครับ
ได้ฝูงนั้นนะฝูงหนึ่ง
ฝูงนึงฝูงเดียวก็7 ตัว 8 ตัวครับ สุดยอด
นี่ครับผม
นี่ครับ ก็พอมีแต้มครับได้ไม่เยอะเท่าไหร่
จะขายเราไง
ทริปนี้ แต่ขายวันนี้ก็น่าจะ4 แต้มนะครับ ปลาช่อนนะครับ
ขาวนะครับ
ขาวน่าตายแล้วครับเนี่ย ก็ปลานิล2ตัว
ใช่ไหม
นะครับ 4แต้ม
สี่แต้ม
ถือว่าก็ยังมีแต้มอยู่นะครับ ยังไม่
ตะข่ายเราใหญ่นะ
ใช่ไซส์ใหญ่ครับ8เซนนะครับ
รุ่นนี้ไม่น่าจะอยู่
รุ่นนี้ไม่น่าอยู่ครับ
รุ่นนี้น่าจะประมาณ
7เซน
5-6 เซน
เนี่ยรุ่นนี้7 เซน6เซนนะครับ
7 เซน
ก็โอเคครับ พอกินนะครับ
พอได้อยู่พอได้ปิ้งอยู่
พอได้ครับ
กระโดด ไปครับ
ครับก็เจอกันคลิปหน้าครับ
เดี๋ยวไปเจอ
วันนี้ก็ครับสวัสดีครับ
ว้าวปลาอีกแล้ว